นี่นะครับท่านผู้ชม โอ้น้ำหวานมีอยู่ โอ้น้ำหวานยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชม มันเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้นะครับ นี่เยอะเลยอ่ะ
มันแน่นล่ำ
โอ้
มันแน่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับไซหย่อนซอยห้าครับ วันนี้ไซหย่อนซอยห้าจะไปดูรังผึ้งนะครับท่านผู้ชม ลงทุน ลำโพงหนึ่งใบนะครับ ลำโพงหนึ่งใบแล้วก็ ให้ผึ้งมันมาอยู่นะฮะ ตอนนี้มันหนีไปละนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกมันอยู่นะฮะ เราเราจะมาดูว่า รังมันมีเยอะไหมนะครับ ตอนแรกว่าจะเก็บน้ำผึ้งแล้วนะครับ ก็ไม่มีเวลานะครับ ช่วงนี้มันหน้าร้อนอาจจะย้ายรังนะฮะ หรือว่าตัวอะไรไม่รู้มารบกวนมา มันก็เลยย้ายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในมันจะมีเยอะไหมนะครับรังมานะฮะ ครับท่านผู้ชมนะครับลำโพงหนึ่งใบนะครับ ลงทุนให้มันอยู่นะฮะ ตอนนี้มันหนีไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะเดี๋ยวเราจะแกะดูว่าข้างในมันจะมีรังสักกี่รัง หรือว่ารังมันเต็มนะหรือว่ามันย้ายนะ หรือว่ามีแมลงอะไรมากวนมันไม่รู้นะครับท่านผู้ชม อากาศร้อนด้วยฮะแดดส่องด้วย จุดนี้นะครับ แดดมันจะส่องมาตรงนี้นะฮะเราไม่ได้มีอะไรบังมันนะครับมันก็เลยหนีไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับท่านผู้ชม ตอนแรกเราเราว่าจะมาเก็บรังผึ้งนะฮะเก็บน้ำหวานมานะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันหนีไปละ เมื่อก่อนก็เคย เมื่อก่อนก็เคยได้นะครับให้มันอยู่เนี่ยมันอยู่มันรอบสองรอบสามแล้วนะครับท่านผู้ชม เฉพาะ ปี ปีนี้นะครับไม่ได้เก็บมานะครับเอาเราทิ้งไว้สัก เกือบสองปีนะท่านผู้ชมเราไม่ได้มาดูมันนะครับมันก็อยู่อยู่นะ มันเพิ่งออกไปนี่นะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูข้างในมันจะมีรังหรือเปล่า ดูรังมันมีเยอะโอ้เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้น้ำหวานก็น่าจะมีอยู่ เนี่ย มันเพิ่งออกไปนี่นะครับท่านผู้ชม เยอะเลยเต็มเลยรังมันหลุดนะครับท่านผู้ชม หรือว่ามันดูดน้ำหวานออกไปไม่รู้นะ เนี่ย นี่นะครับท่านผู้ชมจะแกะ น้ำหวานอาจจะเหลืออยู่นะฮะมันเอาไปไม่หมดนะครับ รังมันหลุดหมดเลยนะเนี่ยรังเยอะมาก นี่ น่าจะแน่นเกินไปเราไม่ได้ เราไม่ได้เก็บมานะปีกว่าแล้วนะผู้ชม เกือบสองปีแล้วนี่ฮะเต็มหมดเลย โอ้ นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้น้ำหวานมีอยู่
มันเอาก็จะ
โอ้น้ำหวานยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชม มันเพิ่งออกไปเมื่อวานนี้นะครับ นี่เยอะเลยอ่ะ
มันแน่นล่ำ
โอ้
มันแน่น
รวงมันน่าจะหลุดนะครับท่านผู้ชมโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาน้ำหวานมีอยู่มีอยู่มีอยู่
เอากำลังเก่ง
โอ้เราไม่ได้เก็บมันนะครับท่านผู้ชม
สองปีแล้ว
นี่นะน้ำหวานยังมีอยู่ โอ้
มันนักล่ำ
มันเยอะเกินไปนะครับนี่ดู
บอกปอออก
เอา โอ้ไม่น่าเชื่อน้ำหวานยังมีอยู่นะฮะมันเอาไปไม่หมดนะครับท่านผู้ชม เนี่ยรังมันหลุดนะครับมันก็เลยหนีไปนะนี่
มันนักล่ำ
มันน่าจะหนักเกินไป น้ำหวานยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่น้ำหวานมีอยู่
หน่อยพุดดู
โอ้ มันเพิ่งออกไปนี้นะ โอ้โห นี่นะครับ
หวานหวาน
โอ้ เนี่ยใช่หมดเลย โอ้ โอ้มันรุดเนาะ
มันนักล่ำ
มันเยอะเกินไปนะครับท่านผู้ชม เราต้อง ดูโอ้น้ำหวานทั้งนั้นเลย ท่านผู้ชม เนี่ยมันมันร่วงนะฮะมันน่าจะหนักน้ำหวานมันนะครับมันเอาไปไม่หมดเลยเนี่ย โอ้ ใช่หมดเลยอ่ะ
บอกว่าออกห้องบอกว่าออก
เนี่ยเราไม่ได้เก็บมันนะ โอ้มันน่าจะเอาออกมั่ง โอ้ยน้ำหวานทั้งนั้นเลยเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ ตู้ลำโพงหนึ่งใบ แต่คุ้มนะฮะเดี๋ยวเราออกกันน้ำหวานยังมีอยู่นะ โอ้ โอ้ยโอ้ได้เวลา นี่นะครับยังมีอยู่นะน้ำหวาน อืม รังมันก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวเราออกให้หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเผื่อมัน เดี๋ยวเผื่อมันมาอยู่ไหมนะ น่าจะกลับมาอยู่ ปีนี้เราไม่ได้เก็บน้ำผึ้งนะฮะ โอ้ โอ้ย โอ้น้ำหวาน มันเยอะเกินไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว โอ้ เนี่ยน้ำหวานนี่ยังมีอยู่ โอ้ โอ้ เออไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชม โอ้เสียดาย ถ้าเราเก็บมันนะฮะรังผึ้งมันมีกี่รังอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบรังสิบเอ็ดรัง สิบสองรัง น้ำหวาน ยังมีอยู่นี่ โอเค พอแล้วครับนี่เหลือไว้มันนะฮะ เดี๋ยวเผื่อมันจะกลับมานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมีมดมีอะไรมากิน อืม
ลงมาก่อน
ครับนี่นะครับท่านผู้ชมน้ำหวานทั้งนั้นเลยเนี่ยน้ำหวานผึ้งนะ อืม หวานมาก มาไปไม่หมดนะ แต่ตัวผึ้งหนีไปหมดละ อืมสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปิดไว้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวหามาอีกสักหนึ่งใบนะลำโพงตู้ลำโพงนะ อือหือ ไว้ที่หลังบ้านนะ นี่นะครับท่านผู้ชมโอ้ สุดยอด <laughs> เนี่ยน้ำหวานยังมันยังเหลือไว้ให้อยู่ ครับท่านผู้ชมนี่นะ รังมันหลุดนะครับก็มันก็เลยหนีกันไปนะครับท่านผู้ชมมันอยู่ไม่ได้มันแน่นนะฮะ
อันนี้ อันนี้อันเก่า
นะครับ เดี๋ยวเราออกมาละ เดี๋ยวมันคงจะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ
มันมี มันมีที่อยู่
นี่นะครับท่านผู้ชม ตู้ลำโพงนะตู้ลำโพง ลงทุนตู้ลำโพงเก่าๆหนึ่งใบนะท่านผู้ชมแล้วก็หาฝามาปิดแบบนี้นะครับ นี่ฮะหาฝามาปิดแบบนี้นะครับ ตู้ลำโพงเก่าๆหนึ่งใบนะฮะ ฝามาปิดทิ้งไว้แบบนี้แล้วผึ้งมันก็จะมาอยู่นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเราเก็บไว้เหมือนเดิมนะ ปิดไว้เหมือนเดิมนะเผื่อมาอยู่ใหม่นะครับ โล่งละห้องมันโล่งแล้วนะฮะท่านผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับไหนท่านไหนมีลำโพงตู้ลำโพงเก่าๆลองดูนะครับท่านผู้ชม ลองให้มันอยู่ดูนะฮะเผื่อจะมีน้ำผึ้งมา เก็บไว้ทานบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ